กลายเป็นวลีฮิตติดปากไปซะแล้วล่ะค่ะสำหรับคำว่าแม่คือแม่ ที่แฟนๆยกให้นางแบบสาวสวยอย่างบีน้ำทิพย์เพราะด้วยความสวยเป๊ะเวอร์แถมยังมีความเฉลียวฉลาดที่ใครๆก็ต้องยอมให้เธอเป็นตัวแม่ งานนี้สาวบีที่มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ซันโตรีมิลคาร่าคอลลาเจนอาหารเสริมคอลลาเจนเพื่อผู้หญิงไทยให้มีสุขภาพผิวดีสวยใส และมีความมั่นใจ ก็ออกมายิ้มรับฉายารวมไปถึงขอบคุณแฟนๆที่คอยเป็นแรงสนับสนุน พร้อมกันนี้ยังเผยเคล็ดลับสุขภาพดีให้แฟนๆได้ทราบกันด้วยว่า ต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็จะเป๊ะปังเหมือนเธอละค่ะ
เริ่มจากต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ถ้าเรารักตัวเองแล้วเราก็จะอยากดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เราก็จะรู้ว่าสิ่งไหนที่ดีเราก็จะนำเข้าหาตัว เช่น อาหารไหนที่มีประโยชน์เราก็จะนำเข้าหาตัว คือก็ต้องดูแลตัวเองจากทั้งภายในและภายนอกให้แบบครบถ้วนนะคะ เราก็ต้องดูแลด้วยการแบบออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มันไม่อ้วน แล้วก็ เลือกอาหารนิดนึงอะค่ะ
สาวๆ คนไหนที่อยากมีรูปร่างผิวพรรณที่สวยใสดูดีเหมือนสาวบีก็สามารถเอาเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ไปใช้กันได้นะคะ